โอเคค่ะ เดี๋ยวให้คุณไอซ์กับคุณเนมเข้าไปยื่นหนังสือด้านในก่อนนะคะ ก็ใช้เวลายื่นไม่นานนะท่านผู้ชม
ครับผมก็วันนี้ครับเนื่องด้วยสิ่งที่พวกเราทำมาในช่วงหลายเดือนเนาะในการติดตามการดำเนินงานของประกันสังคมนะครับที่เราพบเจอปัญหาทุจริตหลายๆอย่างเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนน่าจะติดตามกันก็คือเรื่องของกรณีการซื้อตึก sky9 หลังจากที่เราเห็นผลการประเมินต่างๆของผู้เชี่ยวชาญที่ไม่เกี่ยวข้องกับประกันสังคมแล้วเนี่ยครับเราก็ยืนยันว่ามันมีความผิดปกติ จริงๆเนาะในเชิงรายละเอียดตั้งแต่วันที่ผมกับไอซ์เนี่ยไปแถลง ที่ตึก sky9 ในวันนั้นนะครับเราก็มีการรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ติดตาม เรื่องนี้มาตลอดเนาะวันนี้ก็เลยมายื่นหนังสือให้กับคณะกรรมการ ปราบปรามทุจริตแห่งชาตินะครับเพื่อยื่นสอบ คุณสุชาติชมกลิ่น ในกรณีตึกสกายไนน์โดยตรงนะครับซึ่งก็จะไม่ใช่แค่คุณสุชาติชมกลิ่นเท่านั้นนะครับแต่คือองค์คาพยพทั้งหมดเนาะที่เกี่ยวข้องกับกรณีตึกสกายไนน์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ปลัดกระทรวงแรงงานคนปัจจุบันที่ในตอนนั้นดำรงตำแหน่งเลขาประกันสังคมหรือว่าปลัดกระทรวงแรงงานในขณะนั้นที่มีตำแหน่งเป็นประธานบอร์ดของประกันสังคมโดยตำแหน่งตามกฎหมาย เราคิดว่าเรื่องนี้ครับมันทำให้เกิดความเสียหายกับผู้ประกันตนจำนวนมาก ทำให้เกิดความเสียหายกับกองทุนเนาะเงินเหล่านี้ คือเงินที่ผู้ประกันตนเนี่ยทำงานแล้วก็สมทบเข้ามาแต่กลับถูกนำไปใช้ อย่างไม่สมเหตุสมผล ผมว่าคิดว่าวันนี้ครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างเต็มที่
ก็ จากวันที่เราได้เปิดเผยนะคะข้อมูลการเข้าซื้อการเข้าลงทุนของตึกสกายไนน์เนี่ยเราก็ยืนยันเนาะว่ามูลค่าที่แท้จริงนะคะที่ปรากฏในวันนั้นเนี่ยกับการซื้อเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันก็คือ ซื้อของลงทุนของที่ราคาประมาณ 3,000 ล้านเนี่ยในราคา 7,000 ล้าน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็โดนหลายอย่างเนาะคือตั้งแต่กระแสสังคมก็ออกมานะคะ บางส่วนเนี่ยก็สนับสนุนบางส่วนก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะแล้วก็ไปจนถึงโดนคุณสุชาติชมกลิ่นเองเนี่ยฟ้องนะคะในกรณีนี้ ซึ่งพวกเราก็ยืนยันมาตลอดเนาะยืนหยัดมาตลอดว่าพวกเราเนี่ยพูดทุกอย่างเนี่ยคือไม่ได้ตั้งใจที่จะออกมาโจมตีใครใดๆทั้งสิ้นมันคือผลประโยชน์ของผู้ประกันตนที่เราอยากจะรักษาไว้นะคะและหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการตั้งคณะกรรมการนะคะซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกุลที่เป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งก็คือนำโดยปลัดกระทรวงมหาดไทยให้มาสอบเรื่องนี้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยผลมันก็ออกมาเป็นที่ประจักษ์กับสายตาประชาชนแล้วนะคะว่ามันมีมูลจริงๆการสืบในคณะกรรมการเนี่ยที่ต้องบอกว่าเป็นกระทรวงมหาดไทยนะคะที่เป็นคนนำสืบเองเนี่ยก็ยืนยันแล้วว่ามูลค่าของตึกในวันนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 ล้าน ถึง 3,400 ล้านนะคะแต่ว่าประกันสังคมเนี่ยทุ่มเงินสูงถึง 7,000 ล้านในการเข้าลงทุนของมูลค่า 3,000 กว่าล้านนี้นะคะดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสที่เหมาะเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าข้อเท็จจริงของตึกเนี่ยมันประจักษ์กับสายตาคือจริงๆมันประจักษ์กับคนทั้งประเทศมานานแล้วแหละแต่ว่าเรื่องข้อกฎหมายหรือว่าในทางสืบในทางราชการเนี่ยดิฉันคิดว่ามันก็ออกมาแล้วเนาะเมื่อวานแล้วก็ท่านอนุทินเนี่ยก็ได้ส่งหนังสือนะคะไปให้ท่านพิพัฒน์แล้วดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านพิพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยจะดำเนินการเรื่องนี้นะคะอย่างรวดเร็วเพราะว่าคือ อย่ารออะไรอีกเลยค่ะนะคะข้อเท็จจริงมันปรากฏขนาดนี้แล้วถ้าใครผิดก็ลากคอคนผิดมาลงโทษซึ่งวันนี้นะคะสิ่งที่เรา มายื่นเนี่ย ก็คือ หลักๆเนี่ยก็คือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะคะแรงงานในเวลานั้นก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นซึ่ง ท่านจะปฏิเสธอย่างไรนะคะว่าเป็นรัฐมนตรีเนี่ยไม่รู้หรอกเรื่องในสำนักงานประกันสังคมจะเกิดอะไรขึ้นจะทำอะไรท่านก็ไปชี้แจงกับปปช.เอาเองนะคะไม่ต้องมาชี้แจงกับพวกเราแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่น่าตลกดีนะคะถ้าท่านเนี่ยเคยให้ข้อมูลเอาไว้เนาะ ไม่พาดพิงนะคะไม่ได้เสียหายเพราะว่าท่านพูดเองในสื่อว่าเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องในประกันสังคมมากไม่ได้หรอกมันเป็น เรียกว่าเป็นระบบราชการที่ไม่สามารถเอื้อมมือเข้าไปถึงได้หรือว่าเรื่องการลงทุนเนี่ยยุ่งไม่ได้นะคะดิฉันก็ตั้งคำถามว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะคะที่บอกว่าตัวเองไม่สามารถเข้าไปบริหารกระทรวงได้ไม่สามารถเข้าไปบริหารหน่วยงานระดับกรมได้เนี่ย คือประเทศเรายังอยากจะมีรัฐมนตรีแบบนี้อยู่ไหมคะ นะคะแล้วปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าท่านก็ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยนะคะในรัฐบาลของนางสาวแพทองธารนายกแพทองธารดังนั้นที่ฉันก็ตั้งคำถามแบบตัวใหญ่ๆเบ้อเร่อเลยนะคะส่งไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศว่าท่านอยากมีรัฐมนตรีแบบนี้นะคะที่ทำงานรับใช้ท่านหรือไม่นะคะอาจจะช่วยกันติดแฮชแท็กหรือว่าแสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่าไลฟ์วันนี้ก็ได้ค่ะ ส่งไปถึงนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะคะเพราะว่าแน่นอน อีกไม่นานทุกคนจะทราบกันว่ามันจะมีการปรับครม.และคนที่นะคะตอนนี้ โอ้โหดูร้อนรนเหลือเกินนะในการวิ่ง จะเรียกว่าไงดี ในการพยายามทำทุกวิถีทางนะคะให้อาจจะมีการขยับขึ้นจากรัฐมนตรีช่วยไปเป็นรัฐมนตรีว่าการเนี่ยดิฉันก็ขอเสียบมีดเอาไว้อันนึงเลยนะแล้วดิฉันกับสหัสวัตเนี่ยขอเสียบมีดอันใหญ่ๆเอาไว้อันนึงวันนี้เลยก็แล้วกันเพราะว่าเหตุผลหนึ่งนะคะที่กลุ่มของคุณสุชาติเนี่ยอ้างว่าคุณพีรพันธ์เนี่ยนะไม่ควรที่จะเป็นรัฐมนตรี ว่าการเนี่ยก็เพราะว่ามีเรื่องค้างอยู่ในปปช.ดังนั้นนะคะวันนี้เหตุผลเดียวกันแล้วท่านกำลังจะมีเรื่องที่ค้างอยู่ในปปช.แล้ว ดังนั้นนะคะการปรับครม.ครั้งถัดไปของนายกรัฐมนตรีท่านอยากมีนะคะ รัฐมนตรีที่มีเรื่องค้างอยู่ในปปช.เยอะๆไหมท่านก็ลองตัดสินใจกันเอาเองนะคะแล้วก็ นอกจากเรื่องวันนี้ที่เรามายื่นเนี่ยจริงๆมีเรื่องค้างอยู่ก่อนหน้านี้เนมอาจจะพูด
ใช่ครับคือจุดเริ่มต้นของพวกเราเนี่ยเราตรวจสอบเรื่องประกันสังคมเนาะอย่างวันนี้เราก็ไม่ได้มายื่นเรื่องเดียวเราไม่ได้มายื่นแค่เรื่องตึกสกายไนน์เรามายื่นเรื่อง
ค่ะ
ปฏิทินประกันสังคมเรามายื่นเรื่องการดูงานเรื่องอะไรที่เราเคยพูดออกไปผ่านสื่อนะครับเรายื่นทั้งหมดเลยเนาะซึ่งมันไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลอย่างแน่นอนแต่วันนี้เราเห็นแล้วว่า คนบางคนเนี่ยมัน ไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลไม่ได้แล้วเพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับ
ผลประโยชน์สาธารณะ
ผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็ประชาชนนะครับซึ่งนอกจากเรื่องที่ไอซ์พูดไปแล้วเนี่ย ถ้าใครได้ติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยครับของผมเนี่ย ก็มีหมายความว่าเขามีคดีหนึ่งอยู่ในปปช.อยู่แล้วเนาะอ้างอิงจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจของผมเนี่ยเป็นคดีค้ามนุษย์ระหว่างประเทศ ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมยังคงลอยหน้าลอยตาอยู่ในรัฐบาลได้ซึ่งเรื่องนี้ครับผมคิดว่าอยากฝากคำถามถึงท่านนายกรัฐมนตรีเช่นกันว่าท่านจะตั้งคนแบบนี้เป็นรัฐมนตรีต่อไปเหรอคนที่มีทั้งคดีในการทุจริตอยู่ในปปช.ทั้งมีทั้งคดีในการค้ามนุษย์อยู่ในปปช.เนาะซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนจับตาดูอยู่นะครับว่าโผครม.จะไปที่ทางไหนเนาะ ผมคิดว่าวันนี้ อาจจะฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับถาม นายกรัฐมนตรีหรือถามใครก็ได้ว่า จะเอารัฐมนตรีแบบนี้เก็บไว้จริงๆเหรอเพราะผมว่าเรื่องนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนเขาไม่มีใครสบายใจหรอกครับ
แล้วก็ต้องฝากไปถึงปปช.ด้วยนะคะอย่าให้คนครหาได้ว่าองค์กรที่ทำหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยคือท่านทำงานไม่เป็นกลางแล้วก็ทำงานเชื่องช้าในบางเคสในบางกรณีดิฉันขอนะคะให้ท่านเร่งรัดในการตรวจสอบกรณีที่เคยยื่นไปก่อนหน้านี้แล้วก็กรณีนี้เพราะว่าแน่นอนว่ามันมีผลกับการปรับครม.แล้วก็มีผลกับผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนนะคะก็ต้องขอฝากเลยแล้วกันว่า อาทิตย์หน้านะคะวันอังคารในการประชุมครม.เนี่ยก็ฝากสื่อนะคะทุกสำนักหรือว่าพี่ๆคนไหนที่นะปกติกล้าถามเนี่ยก็ถามนายกค่ะว่า ยังจะอยากให้มีรัฐมนตรีนะคะแบบนี้ดิฉันก็ไม่บอกว่าแบบไหนนะคะแบบนี้เนี่ยมันก็แปลได้ความได้หลายแบบว่าอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังอยากจะมีคนแบบนี้อยู่ในครม.ของท่านหรือไม่นะคะคือดิฉันคิดว่า ในการบริหารกระทรวงแรงงานในอดีตของท่านสุชาติชมกลิ่นเนี่ยดิฉันก็ไม่บอกนะคะว่ามันเป็นยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้คอมเมนต์กันเข้ามาหรือว่าให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ประเมินกันเองแล้วกันว่าท่านพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจนะคะกับการดูแลสำนักงานประกันสังคมให้มัน เน่าเฟะลงไปจนถึงรากนะคะจับไปตรงไหนก็มีแต่ปัญหาจับไปตรงไหนก็ส่อเอื้อประโยชน์ส่อทุจริตทั้งหมดก็ตัดสินใจเอาเองค่ะว่าท่านยังอยากจะมีรัฐมนตรีแบบนี้ทำงานอยู่หรือไม่ค่ะ มีคำถามไหมคะ
ถามนิดนึงเรื่องตึกสกายไนน์ครับกรณีที่คุณอนุทินเขาให้มีการตรวจสอบเนาะโดยส่วนตัวของคุณไอซ์แล้วก็คุณเนมเนี่ยมองว่ามันจะเป็นเรื่องของการเล่นขายของหรือเปล่าหรือว่ามวยล้มต้มคนดูไหมในการตรวจสอบเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
ผมคิดอย่างนี้ครับคือ ท้ายที่สุดเนี่ยเราจะไม่สามารถฟันได้เลยนะว่าเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือไม่ถ้าเรายังไม่เห็นการดำเนินงานตอนท้ายคือสมมติมีผลสอบออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้มีการเอาผิดใครเลยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถพูดได้เลยว่าอันนี้คือมวยล้มต้มคนดูเนาะแต่ถ้าสุดท้ายมีการเอาผิดมีการดึงคนที่เกี่ยวข้องคนที่มีส่วนร่วมในกับเรื่องนี้มารับผิดได้จริงๆเนี่ย อันนี้ก็ต้องยืนยันว่าเป็นการทำงานที่ควรจะเป็น และควรเป็นมาตรฐานให้กับทุกกระทรวงครับ
ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะคือจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเลยเนี่ยก็ไม่ได้ดิฉันเชื่อว่าถ้าตอนนี้นะคะพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ตีกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเรื่องราวมันอาจจะไม่ได้ดำเนินการเร็วขนาดนี้ซึ่งดิฉันก็ดีใจนะคะที่จริงๆคือไม่ดีใจอะเนาะที่การเมืองมันเป็นแบบนี้ซึ่งดิฉันก็คิดว่าในเมื่อผลสอบมันออกมาแล้วเนาะอย่างที่มันควรจะเป็นด้วยนะคะก็อยากให้ท่านอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยได้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาอยากให้ท่านพิพัฒน์เนี่ย
อืม อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยได้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา คือขอสักครั้งเถอะค่ะที่ท่านยึด ตัดสินใจโดยที่ยึดผลประโยชน์สาธารณะจริงๆนะและดิฉันก็จะนับถือท่านทั้งสองคนนะในฐานะรัฐมนตรีที่น่านับถือแล้วก็มีผลงานที่ประจักษ์แก่สายตาประชาชนแล้วกัน
มองว่าตึกสกายไนน์ถูกใช้เป็นตัวประกันทางด้านเกมการเมืองไหมฮะของพรรคประชาธิปัตย์
คือจริงๆแล้วเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าเขาเนี่ยมองยังไงแต่ว่าพวกเราสองคนนะคะเรา พรรคประชาชนเราทำงานอย่างตรงไปตรงมาตามหน้าที่ที่หรือว่าตามคำสัญญาที่เราให้ไว้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะคือเกมการเมืองจะเป็นยังไงเนี่ยคือพวกเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเรื่องนี้มากันตั้งนานแล้วนะคะซึ่งถามว่ามันจะเป็นตัวประกันไหมหรือว่าอะไรยังไงก็ คือการเมืองประเทศนี้นะคะมันอาจ จะเน่ากว่าที่ท่านเนี่ยเข้าใจนะคะแต่ว่าพวกเราก็พยายามที่จะเพิ่มน้ำใสเข้าไปค่ะเราพูดอย่างนี้แล้วกัน
คือใครจะเอาเรื่องนี้เป็นตัวประกันทางการเมืองอะครับ หน้าที่ของพวกผมก็คือทำให้เรื่องนี้มันกลับมาเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของประชาชนให้ได้เนาะคุณจะตีอะไรกันก็เรื่องของพวกคุณครับแต่ว่าหน้าที่ของพวกเราคือการทำให้เรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันถูกคิดบนฐานว่าเป็นผลประโยชน์ของประชาชนมาเป็นที่ตั้ง
อย่างเมื่อวานนี้ทางคุณอนุทินก็มีการตั้งลูกชายของคุณสันติพร้อมพัฒน์เป็นกรรมการเรื่องที่ดงที่ดินส่วนตัวเนี่ยกังวลใจไหมหรือมองว่ามันจะเป็นกลางไหมในการตรวจสอบอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ คือมองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้แล้วกันครับผมคิดว่าการแต่งตั้งบุคคลใดเข้ามาทำตำแหน่งทางการเมืองใดๆหรือว่าตำแหน่งเกี่ยวกับการบริหารใดๆเนี่ย ถ้ามันเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยจะต้องคิดบนฐานว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วจะมาทำอะไรมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนเนาะแต่กับประเทศเราเนี่ยเราก็เห็นการแต่งตั้งจำนวนมากเนี่ย ไม่ต้องอะไรหรอกครับเอาแค่รัฐมนตรีเนี่ย
อืม
รัฐมนตรีจำนวนมากเนี่ยเข้ามาเป็นรัฐมนตรีบน
ระบบโควต้า
ที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะมาผลักดันอะไรในกระทรวงนั้นๆเนาะ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ในฐานะพวกเราพรรคฝ่ายค้านเนี่ยผมคิดว่าการแต่งตั้งทุกตำแหน่งเข้ามาเนี่ย พวกผมก็จะทำงานตรวจสอบอย่างเต็มที่ต่อไปว่าคุณเข้ามาแล้วคุณทำอะไร ไม่ว่าคนคนนั้นจะชื่ออะไรหรือว่าเข้ามาในตำแหน่งอะไรครับ
แล้วดิฉันก็ให้ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าไหนๆเนี่ยวันนี้ท่านอนุทินก็แสดงความสนิทสนมกับเจ้าของเก่าของตึกสกายไนน์นะคะชื่อเก่าชื่ออะไรนะ
MFC Cash Capital
นะคะก็ลองถามกันดูก็ได้ค่ะว่ามูลค่าวันที่อยู่ในมือของลูกชายแล้วก็คุณสันติพร้อมพัฒน์ตอนที่ยังเป็นเจ้าของเนี่ยมันมูลค่าเท่าไหร่นะคะท่านก็อาจจะได้ข้อมูลเด็ดๆเพิ่มว่ามันอาจจะต่ำกว่า 3,000 ล้านอีกก็ได้วันนั้นนะดิฉันไม่ยืนยันข้อเท็จจริงท่านก็ลองถามกันดูก็แล้วกันในเมื่อวันนี้นะคะก็แสดงออกว่าทำงานร่วมกันแล้วค่ะ
วันนี้คุณพิพัฒน์เองจะมีการแถลงข่าวด้วยจนช่วงประมาณ 11 โมงกับประเด็นเรื่องของตึกสกายไนน์มีอะไรอยากจะฝากคำถามถึงหรือว่าอยากจะฝากถึงคุณพิพัฒน์ไหม
รอดูผลครับรอดูผลการดำเนินงานของท่านพิพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ยังไง ถ้าเรามองแล้วว่าเรื่องนี้เป็นการดำเนินงานอย่างตรงไปตรงมาสมเหตุสมผลเนี่ย ก็ ชื่นชมครับชื่นชมว่าทำงานตามมาตรฐานได้ดี แต่ถ้าเรามองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการดำเนินงานอย่างไม่สมเหตุสมผลไม่มีมาตรฐานเนี่ย ก็ เดี๋ยวพวกเราก็ติดตามต่อไปแล้วก็ดำเนินงานเรื่องนี้ต่อไปครับ
ก็ดิฉันอยากฝากถึงท่านพิพัฒน์แล้วก็รัฐบาลชุดนี้นะคะว่าค่าแรง 400 บาทท่านก็ทำไม่สำเร็จจนถึงวันนี้ตั้งรัฐบาลมา 2 ปีกว่าแล้วท่านก็ยังทำในหลาย ๆ อย่างที่ท่านเคยสัญญากับพ่อแม่พี่น้องแรงงานเอาไว้ไม่สำเร็จนะคะถ้าจะมีสักอย่างหนึ่งที่มันสามารถที่จะบรรเทาหรือเยียวยาจิตใจของพ่อแม่พี่น้องผู้ใช้แรงงานหรือผู้ประกันตน 24 ล้านคนที่ส่งเงินเข้ากองทุนประกันสังคมได้ดิฉันคิดว่าการเอาผิดนะคะการลากคอคนที่ ทำพฤติกรรมส่อทุจริตหรือว่ามาตักตวงเอาผลประโยชน์ ในกองทุนประกันสังคมมาลงโทษดิฉันคิดว่ามันอาจจะช่วยเยียวยานะคะ ความดำเนินนโยบายที่ไม่สำเร็จของท่านพิพัฒน์ได้ดิฉันก็อยากให้ท่านจัดการเรื่องนี้ค่ะท่านจะได้มีผลงานที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้สักอันหนึ่งสักทีค่ะ
ขออนุญาตถามวันจันทร์เนี้ยครับที่จะต้องมีการนัดไต่สวนที่ศาลเนาะกับเรื่องของคดีคุณสุชาติเนี่ยจะไปด้วยตัวเองไหมครับได้ปรึกษาทนายความหรือยังเพราะเขาบอกว่าเขาอยากเผชิญหน้าอยากจะไปคุยกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆศาลวันที่16เนี่ยมันเป็นการไต่สวนมูลฟ้องเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวไอซ์เนี่ยมีภารกิจนะคะกับกรรมาธิการงบประมาณปี69ซึ่งมันประชุมทุกวันและเนมเองก็มีภารกิจที่สภาเช่นเดียวกันเราอาจจะมอบหมายให้ทนายไปค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณที่สละเวลามากันนะคะ
วันนี้ท่านต่ายเขามีเอกสารที่ยื่นเพิ่มเติมอะไรด้วยไหมครับประเด็นนี้
มีอ่ะ
อ๋อมันแนบไปหมดแล้วค่ะ
มันแนบไปหมดแล้วครับ
แต่ว่าพี่จะ
ได้เดี๋ยวโชว์เอกสาร
จะ
ถ่าย
โชว์เอกสารให้กล้องนิดนึงได้ไหมครับมัน
เรียกว่าไอ้นี่ไว้ก็ได้
ด้านหน้าเนาะเอาเอกเอาไปใบป่าหน้าเนี่ยเหรอ
คนละใบ
นี่ เอาไป
อะไรไม่อะไรอะไร ส่งประกันสังคมกันไหมคะ
ส่งกันหมดเลยว่าครับสื่อ
แค้นไหมคะ คุณพี่แค้นไหมคะ
ก็วันนี้ที่คุณเนมกับคุณไอซ์มายื่นไม่ได้เฉพาะเรื่องตึกสกายไนน์นะคะยังมีในเรื่องของปฏิทินและเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ
อ๋อ เมื่อกี้ลืมนะฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับวันที่ 17 ที่จะถึงนี้นะครับจะมีการประชุมบอร์ดประกันสังคม เพื่อลงมติว่าจะเอายังไงกันต่อเรื่องปฏิทินประกันสังคม ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าฉันทามติของสังคมเนี่ยออกมาชัดเจนแล้วเนาะว่าไม่เอา แต่ก็ไม่เข้าใจว่าจะต้องกลับไป ลงมติกันในบอร์ดอย่างไรแล้วเข้าใจว่ามีความพยายามจะให้เป็นการลงมติแบบปิดลับด้วย คือไม่ยอมให้รู้ว่าใครโหวตอะไร ไม่แน่ใจว่าจะต้องพยายามเขียนปฏิทิน ประกันสังคมไปถึงไหนครับซึ่งเรื่องที่หนึ่งในเรื่องที่เรายื่นเนี่ย
ก็คือเรื่องปฏิทินประกัน
คือเรื่องปฏิทินด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องตึกสกายไนน์เนาะแต่หนึ่งในที่เรายื่นเนี่ยคือเรื่องปฏิทินด้วยเพราะเราเห็นว่ามันมีความผิดปกติอย่างรุนแรงอยู่ครับเรื่องปฏิทินครับ
ดิฉันหาทางลงให้ท่านพิพัฒน์แล้วกันเนาะ ก็คือถ้า อยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างน้อยค่ะปีนี้เนี่ยมันต้องลดลงเหลือ 70% หรือเหลือ 50% แล้วปีถัดไปอ่ะก็ต้องลดลงไปครึ่งครึ่งครึ่งนะคะถ้าท่านอยากจะลดแรงปะทะกับข้าราชการที่รอในส่วนนี้เนี่ยก็ดิฉันคิดว่า หาทางลงแบบนี้ค่ะลดไปปีละ50 50อ่ะดีที่สุดคือท่านต้องแคร์คนที่ส่งประกันสังคมด้วยอ่ะไม่ใช่แคร์แค่ว่าเนาะใครจะรอ อะไรจากตรงนี้เท่านั้นน่ะ
แต่ท่านบอกว่ามันเป็นความต้องการของเสียงส่วนน้อยก็ต้อง
ก็ถึงบอกไงคะว่า
เขาบอกต้องเป็นประชาธิปไตย
เรา เลยห้าเรียกว่าอะไรหาทางออกให้ท่านว่าท่านบอกว่าประชาธิปไตยอ่ะในเมื่อเสียงเกินครึ่งบอกว่าไม่เอาอ่ะท่านปีหน้าท่านก็ลดลงครึ่งหนึ่งสิแล้วก็ปีถัดไปก็ลดลงลดลงค่อยๆลดลงนะคะคือมันโหท่านเป็นรัฐมนตรีอ่ะวิธีแบบนี้คือท่านคิดได้อยู่แล้วไม่ต้องรอให้ดิฉันมาชี้เป้าอ่ะนะคะ
ผมเสนอให้แบบนี้ก็ได้ครับ คือตัวเลขที่ออกมาเนาะจำได้ว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนาะตัวเลขผู้ที่ต้องการเนี่ยตามโพลของประกันสังคมเองมันอยู่ที่30กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมก็ผลิตเท่านั้นอะ ลดลงเหลือ30กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ได้อ่ะอันนี้ผมหาทางออกให้อันนี้ผมว่าง่ายสุดละ ไม่ใช่ยืนยันจะผลิต100%มันดูกำปั้นทุบดินอะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ